สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำที่วางแก้วกันนะคะ ที่รองเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมพรมสีพายนะคะ เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์สามค่ะ ขึ้นต้นนะคะ ทำเป็นวงแบบนี้นะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา เราจะทำเป็นโซ่นะคะ สามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มเข็มลงไปในห่วงนี้ ควักไหมขึ้นมา พันหัวเข็มเราก็ปลดออกสองนะคะ แล้วก็ปลดออกอีกสอง พันหัวเข็มจิ้มลงไป ควักไหมขึ้นมา ก็ปลดสอง ปลดสอง เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ ไปกันเลยค่ะ พอได้ สิบสอง หลักแล้วนะคะ เราก็ดึงปลายไหมตรงนี้ค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ พอดึงแล้วเราก็มาเชื่อมต่อกับหลักแรกนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัดไหมค่ะ สีต่อไปค่ะ เราจะจิ้มเข็มลงในช่องโซ่นี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา จะทำโซ่สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงในช่องเดิมค่ะ ก็ปลดสอง ปลดสอง แล้วก็พันหัวเข็ม เราจะจิ้มเข็มลงในช่องถัดไปนะคะ แต่ละช่องจะมีอยู่สองหลักนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะทำทุกช่องทุกช่องทั้งหมด สิบสอง ช่องนะคะ ช่องละสองหลักสองหลักแบบนี้นะ จนรอบเลยค่ะ พอครบ สิบสอง หลักนะคะ เราก็มาจิ้มเชื่อมกับหลักแรกนี้เลยค่ะ ทำโซ่หนึ่งล็อกไว้แล้วก็ตัดไหมค่ะ เราก็ทำสีต่อไปเลยนะคะ จิ้มเข็มลงไปตรงหัวโซ่นะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ทำแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงในช่องถัดไปนะคะ ควักไหมขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็รวบค่ะ พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มลงช่องถัดไปนะคะ ควักไหมขึ้นมา ปลดออกสอง ปลดออกสอง เราจะทำแบบนี้ลงในช่องนี้รวมทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ลงในช่องเดิมนะ พอได้ห้าครั้งแล้วนะคะ เป็นห้าหลักแล้วนะ พันหัวเข็มจิ้มลงในช่อง หลักถัดไปค่ะ พอดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วปลดรวบทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็จิ้มเข็มลงในช่องถัดไปนะคะ ดึงขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ทำช่องลายต่อไปค่ะ พันหัวเข็มจิ้มลงในช่องหลักถัดไป ควักไหมขึ้นมาปลดทีเดียวค่ะ พันหัวเข็มจิ้มลงในช่องถัดไปนะคะ ช่องนี้จะทำห้าหลักนะคะ พอได้ห้าหลักแล้ว เราก็จิ้มลงหลักช่องถัดไปค่ะ ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ปลดรวบ และหลักนี้ไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะ ลงไป ควักไหมขึ้นมาปลดนี่ ช่องอได้สองช่องลายแล้วนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ ทั้งหมดจะได้หกช่องนะคะหกดอกหกกลีบนะคะหกกลีบแบบนี้นะ สุดท้ายค่ะ ก็จะมาเชื่อมกับหลักนี้พอดี ปิดเลยค่ะ ทำโซ่หนึ่งปิดกั้นแล้วก็ตัดไหมนะคะ เราจะทำสีต่อไปนะคะ ขึ้นต้นตรงนี้ค่ะ จิ้มเข็มลงไปนะคะ ควักไหมขึ้นมา อ่า และช่องถัดไปค่ะ ปลด ช่องถัดไป พันหัวเข็มนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วปลดรวบเลยค่ะ นี่ ช่องถัดไปนะคะ ช่องนี้ เราจะทำ F นะคะ คือปลดสองครั้งและปลดสองครั้ง และทำลงช่องเดียวกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่า และช่องถัดไปค่ะ ลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ช่องถัดไปค่ะ เราจะทำ อ่า V นะคะ V ก็คือลงช่องเดิมสองครั้งนะคะ สามหลัก หนึ่ง สอง สาม และช่องนี้เราก็ทำ T ค่ะ รวบอะค่ะ แบบนี้แล้วก็รวบ ช่องนี้ ช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไปขึ้นมา แล้วก็ช่องถัดไป ไม่ต้องพันหัวเข็ม นี่ ช่องถัดไปก็ไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะ X นะคะ เดี๋ยวช่องถัดไปนี้ ค่ะ ทำ X อยู่ สาม X นะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม รวบ ช่องนี้ทำ F F สองครั้งในช่องเดียวนะคะ ทำสามหลัก นี่หลักนี้ด้วย นี่หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม เนี่ยค่ะ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆ จนรอบเลยนะคะ ทำแบบเนี้ย แบบเนี้ย ทำไปเรื่อยๆ จนรอบเลยนะ พอครบแล้วนะคะ ก็จะเชื่อมกับหลักแรกนี้เลยค่ะ X กับหลักแรกค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ แถวต่อไปแถวสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่หนึ่ง จิ้มเข็มลงไปในช่องโซ่ ถัดไปนะคะ ทำ X หนึ่งครั้ง พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไป แต่นี้มีสามห่วงนะคะ รวบเลยค่ะ รวบทีเดียว แล้วก็ พันหัวเข็ม ทำ F นะคะ ลงช่องเดิมอีกครั้งค่ะ ช่องถัดไป ลงช่องเดิมค่ะ ช่องถัดไป ช่องถัดไปค่ะ ตัวนี้ไม่ V นะคะ แล้วก็ช่องถัดไป ปลดรวบค่ะ X X แล้วก็ X X สามครั้งนะคะ นี่พันหัวเข็ม ปลดรวบ พันหัวเข็ม ทำ F F หนึ่งครั้ง ช่องถัดไป ทำ F สองครั้งลงในช่องเดียวค่ะ ทำไปจนรอบเลยนะคะ เพื่อนๆค่อยๆฝึกไปนะคะสำหรับมือใหม่เนาะคนทำคลิปก็มือใหม่เหมือนกันค่ะเราก็ค่อยๆฝึกไป ตรงไหนที่มันไม่ได้เราก็ดูซ้ำๆดูบ่อยๆนะคะ อย่าใจร้อนค่อยๆทำนะคะ เนี่ยค่ะ สุดท้ายเราก็มาเชื่อมกับหลักแรก C กับหลักแรกเลยค่ะ แล้วก็ทำโซ่หนึ่งล็อกไว้ ตัดไหมนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็รีดนะคะ รีดด้านหลังนะ รีดด้านหลัง ให้เรียบ เสร็จแล้วเราก็มารีดทับด้านหน้าอีกนิดนึง ไม่ต้องรีดเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นเงาแล้วมันจะไม่สวยอะค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วมาดูว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ